ถ้าสีที่เขาบอกเป็นสีที่เป็นมงคลหนุนดวงการเงินสำหรับวันเกิดของเรา แต่สีที่เขาบอกเป็นสีที่เราไม่รู้สึกชอบ จะเลือกแบบไหนดี จะเลือกตามที่เขาบอกหรือเลือกตามที่เรารู้สึกชอบ เราจะเปลี่ยนดวงการเงินของเราค่ะ ตัวเราสำคัญที่สุดนะคะ การที่ชินแสและท่านบอกนะคะว่าสีไหนที่เป็นมงคลหนุนดวงการเงินของเราเป็นแนวทางค่ะ บางคนสีอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็นมงคลแบบนี้ได้ แต่บางคนมีสีเฉพาะเจาะจงที่รู้สึกชอบไม่เหมือนกันค่ะ ความรู้สึกก็คือจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะ จิตใต้สำนึกสำคัญมากๆนะคะ เขาจะไปจูนไปเชื่อมไปต่อนะคะ กับจิตเหนือสำนึก จิตเหนือสำนึกถ้าพูดถึงในเรื่องของศาสตร์การเงิน นั่นก็คือของมงคลที่คุณต้องการให้มาช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นเองค่ะ จิตใต้สำนึกของคุณเขาจะรู้ค่ะว่าสำหรับคุณแล้วกระเป๋าสตางค์สีอะไรที่ใช้แล้วปังที่สุด ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น จิตใต้สำนึกของคุณคุณต้องฟังเขานะคะ วันนี้ถ้าใจรักชอบสีไหนเลือกสีนั้น วันนี้เลือกสีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีที่หนุนดวงการเงินของเรานะคะ เกิดวันไหนนะคะ พินจะมีชาร์ตบอกให้ แต่ถ้าสีที่พินบอกนะคะ เป็นสีที่ไม่ได้รู้สึกชอบ เลือกตามความรู้สึกของเราเลยนะคะ การที่ชินแสหลายท่านบอกให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่ได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้ว พินขออนุญาตให้ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินนะคะสรรพวิชาทั้งหลายเขาจะมีครูบาอาจารย์ค่ะ ง่ายๆสบายๆนะคะ พินส่งให้ไปพร้อมกับกระเป๋าสตางค์ทุกใบนะคะ ใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินจะได้เฮงจะได้ปังเร็วขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าสตางค์ใบนี้นะคะ เป็นใบยาวซิปรอบสีดำนะคะ 999 บาท